หนึ่งมันทำให้
สวัสดีค่ะอ่าฟังทนายพูดก่อนนะคะ
ทาง งานมาทำคนเดียวไม่ต้องมาก็ได้ไม่ต้องเยอะก็ได้แต่เดี๋ยวนี้รัฐบาลประกาศ ให้วัดทั้งประเทศ ทีนี้พอวัดทั้งประเทศประกาศมาสองปีแล้วนะไม่รู้จะยื่นทันหรือเปล่า
แล้วก็มีอะไรนะเขาเรียกว่า
ทีนี้เราก็มายื่นไว้เขาก็จะมีคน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 ไป
เมื่ออาทิตย์ก่อนเขาก็มาวัดให้นะ คุณปานเขาก็มาวัดให้นะ
เออ
วัดก็วัดไปแล้วไม่รู้ว่าวัดอะไร
แล้วใครจะวัดป่าไม้หรือเปล่า
วัดอะไรล่ะ
เทศบาล
เขาก็อาจจะวัดสำรวจที่ดินเขาเก็บภาษีเอง
โอ้ยเสียภาษีเขาไม่ใช่ป้าไม่ใช่
เออ เออ
ไม่ใช่
เก็บภาษีไอ้ภาษีโรงเรือนภาษีอะไรเขา คือหน่วยงานบางหน่วยงานเขาไม่ได้รับผิดชอบตรงนี้
แล้วเราเอามายื่นเราอะไรมั่ง
ก็ต้องดูในเอกสารที่แจกอยู่ทั่วเลยนะที่ทนายปานแจกไป ก็มาที่ที่ดินเลยว่าเขาลงเขาลงหมดทุกคนหรือยังหรือคือหมดเวลาหรือยัง เพราะว่าพวกนี้ทุกจังหวัดเขาก็จะจะแผนงานกันออกมาว่าจังหวัดไหนทำก็จะทำพร้อมๆกันแหละเพราะว่าเจ้าหน้าที่ก็จังหวัด หลายจังหวัดมา ไปทำไปทำมาเขาก็จะ ค่อยๆออกไปเพราะเพราะตรงนี้คือวัดเพราะทำมันเขาเรียกว่านโยบายวัดตามนโยบาย แต่ถ้าเรามีสคหนึ่ง ที่ ที่เราจ้างจ้างทนายไปทำนั่นคือวัดส่วนตัว ช่วงนี้
<coughs> นาทีมาแล้วนะคะ
ปีปีไม่ใช่ไม่ใช่มาขอมาปีหนึ่งนะปีที่ปีที่สองต้องไปดูที่ดินก่อนว่า กำหนดแจ้งมันเลยหรือยัง เพราะว่าถ้าถ้าสักห้าหกเดือนนี่มันกำลังรณรงค์ให้ให้มาให้มามาแจ้ง คือเราแจ้งไว้ส่วนจะวัดเสร็จวันไหนนี่มันเป็นนโยบายอยู่แล้ว คำว่านโยบายคือเขามีค่าใช้จ่ายมาให้เจ้าพนักงานที่ดินไปวัด ไม่เหมือนเรามาขอเอง ช่วงนี้ทนายปานก็เลยอยากให้พวกเรามาขอกกอก ตำบลอื่นในมุกดาหารเขาขอหมดแล้วเหลือแต่สกสนะ
โอ้ยก็ไม่รู้
เราบางทีเราไปถามบางคนเขาเขาอาจจะว่ามันติดปากอยู่ขอไม่ได้หรอกถ้าเรา
ใช่ นี่อย่างนี้นะทนายอย่างนี้ถ้าเราไปพูด ใช่ใช่ไปพูดไปชวนชาวบ้านชาวบ้านบอกว่าอย่าไปทำเถอะยังไงก็ไม่ได้หรอกบ้านเรานะ
ไม่เป็นไรหรอกเราก็ทำเอง
พูดอย่างนี้
เราคือคือตอนแจ้งเนี่ยถ้าเราแจ้งตามเวลา
เขาไม่เห็นช่วยเราอ่ะ
หลายคนไม่หลายคนก็ได้แต่เราก็มาแจ้งไว้แจ้งไว้เขาไม่รู้เรามีหรอกเขาไม่วัดไม่ได้
หลายคนก็ได้
หลายก็ได้ไม่หลายก็ได้มาถามที่ที่ดินดูว่าช่วงนี้นี่ รัฐบาลเขาออกมาวัดให้
ก็บอก
เออ ถ้าบอกว่ารัฐบาลของวัดเป็นนโยบายของรัฐบาลนี่ก็คือเขาวัดให้ฟรีอยู่แล้ว
โอ้จ้ะ
อืม
เออมันมันหาโอกาสอย่างนี้ไม่ไม่ได้ เพราะว่า
ใช่
ตั้งแต่เกิดมานี่ก็เห็นวัดสองครั้งแล้วนะครั้งหนึ่งก็อยู่กับช่วงรัฐบาล
อ๋อ
พ่อใหญ่ชวนออกมา
อืม
คือที่ดินนี่มัน
ใช่รุ่นนั้นน่ะใช่
ถ้าอธิบายให้ฟังเราจะไม่เข้าใจก็มีเนาะ
ค่ะ
คือที่ดินบางคนนี่ที่อยู่ในหน้าโฉนดคือไม่ได้อยู่ในป่าสงวนแบบเรานะ
จ้ะ
ก็เหมือนบ้านผมนี่อยู่อยู่หน้าโฉนด บ้านบ้านผมอยู่หน้าโฉนดปุ๊บหมายความว่าที่ว่างนี่เขาวัดได้หมด เพียงแต่ว่า มันไม่มีใบเลยเลยมีแต่ใบเสียภาษี เวลาไปวัดรัฐบาลก็จะ
อันนี้ไลฟ์สดบอก
ถ้าวัดแบบนี้นะ รัฐบาลก็จะทำใบจองให้
อืม
แล้วก็ทำใบวัดให้เลย
ใครว่าไม่ให้ไลฟ์ก็ฟื้นว่า
ทีนี้เขาก็สลักหลังห้าม
อ๋อ
ไลฟ์ก็ไลฟ์อยู่นี่นะไม่ให้ไลฟ์
โอนสิบปีประมาณนี้
ใครบอกไม่ให้ไลฟ์สด
ก็ได้ใบโฉนดเหมือนกัน
นี่
แต่โอนไม่
จ้ะ
จักแล้วไม่รู้จัก
ได้สิบปี
จ้ะ
วันนี้ก็ไลฟ์
แต่ของเราไม่ใช่กรณีนั้นของเรานี่มันอยู่ในเขตป่าสงวน
ค่อยปิดแล้ว <laughs> มาบอกค่อยก็
แต่เรา
แต่จะ
ปิดแล้ว
ที่วัดนี่คือเรามีสิทธิ์เพราะ
ไปไลฟ์หน้าศาล
บอก
เรามีสคหนึ่ง
จ้า
พอฟื้น
คนละอย่างกัน
จ้ะ
ทีนี้อาจจะการห้ามโอนนี่เพราะวัดวัดชนมนจะห้ามโอนหรือเปล่าก็ก็ดูนโยบาย
ใครบอก
จ้ะ
ถ้าถ้าได้ยินเท่าที่ได้ยินมาบอกว่าห้าปีห้ามโอนห้าปีหรือเปล่าประมาณนี้
เอ
จ้ะ
คือศักดิ์ของดินเรานี่มันดีกว่าที่ว่าง
๊ ก็เจ้าบอกว่าเขาไม่ให้ไลฟ์
แต่ถ้าที่ว่างอยู่ที่บ้านเรานี่ไม่ได้ ไม่ต้องมาทำรีบไปทำสตกเลยถ้างั้นโดนจับ อ่าที่บ้านเรา อยู่ที่ว่างเหมือนกันแต่มันมันได้บริบทต่างกัน
แต่ทีนี้ค่ะทนายทีนี้มันมีที่สคหนึ่งมันจะมีเฉพาะบางคนรุ่นเก่ารุ่นแก่คนแต่ก่อนแต่เก่าเขาจะไม่ทำเยอะเนาะเขาก็จะทำที่บ้านหนึ่งไร่ที่นาสี่ไร่ก็แค่นั้นใช่แต่ส่วนที่นอกนอกนอกออกไปมันก็
ทำนิดเดียว เออประมาณนี้ ก็เป็นที่ที่สทก ก็คือเรามาทำนี่นะ
อืม
ปกติเนี่ยเราต้องดูก่อนว่าที่ดินจะวัดให้เราขนาดไหน เพราะว่าบางคนส่วนมากก็จะว่าจากห้วยนี้ไปถึงห้วยนั้น จากห้วยนั้นไปถึงห้วยนี้สวัสดีครับ
เออไม่เป็นไรค่ะถึงยังไง
ทีนี้ ทีนี้แต่เรากำหนดไว้ในนั้นคือห้าไร่สี่ไร่สิบสองไร่อย่างนี้เนาะ
อ่า
คือเรากลัวเสียภาษีเยอะสมัยนั้น
ใช่
ก็เลยกำหนดไว้น้อย
ใช่
ทีนี้พวกรัฐบาลเขาจะไอ้พวกเจ้าพนักงานเขาบอกว่าสคหนึ่งมีเท่าไหร่ผมก็ให้ได้เท่านั้นเพราะผมกลัวความผิดเพราะมันอยู่ในที่ที่ป่าสงวน
อ๋อ อืม
นอกนั้นนี่ ผมที่ทำมาอยู่นี้นี่ผมจะให้สทกประมาณนี้
อืม
เขาก็จะให้สตกถ้าเขาให้สตกเราก็ต้องรีบเอา เพราะว่าถ้าเราไม่เอาเราก็โดนจับ เพราะเราอยู่ในที่ป่าสงวน
อ๋อ
มันจะเป็นอย่างนี้
อ๋อ
บริบทมันจะต่างกันตรงจุดนี้แหละนะ
อ๋อ
ไอ้เรื่องที่ว่าเราไปพูดนี่ชาวบ้านมาขอนี่เราอย่าเอาเขาเป็น เป็นเป็นหลัก
อืม
เราต้องเป็นหลักมันหน้าที่ของเราที่จะไปทำเราอยากได้เราต้องไปทำ
จ้ะจ้ะ
นะถ้าเขาไม่อยากได้ก็เรื่องของเขา
จ้ะ
อ่า
อืมเขา
ก็ประมาณนั้น
เขาค่ะเขาก็ทำหลายครั้งแล้วเขาก็บอกว่าให้เราไปทำก่อนให้เราได้แล้วเขาจะตามเราไป <chuckles> แต่ก็ไม่เป็นไร
ใช่ตัวนั้นนะ ตัวนั้นนะคือเรามาทำคนเดียวเขาเรียกว่าวัดเขาเรียกว่าวัดอะไรวัดรายบุคคลเขาเรียกว่าวัดรายบุคคลเที่ยวที่แล้วนะ
จ้ะ ค่ะ จ้ะ
เที่ยวที่แล้วเพียงแต่ว่าทำไมวัดรายบุคคลในปีห้าสาม ห้าหนึ่งถึงห้าสามมันเยอะเพราะว่ารัฐบาลอภิสิทธิ์นี่ ออก มีมีมีกฎหมายออกมาว่าสคหนึ่งต่อไปหลังจากปีห้าสามไปแล้วก็คือนับจากวันประกาศเนาะน่าจะเป็นพระราชบัญญัติประมาณนั้นแหละผมก็ดูไม่รู้เรื่อง
จ้ะ
ไม่ได้ดูทีนี้ก็หลังจากสองปีนับแต่วันประกาศนี่ต่อไปสคหนึ่งเนี่ยไม่สามารถที่จะ ยื่นได้ง่ายๆก็คือยื่นที่ดินเลยไม่ได้
อืม
มันก็จะมีระเบียบของปีห้าสามมา
จ้ะ
ว่าถ้าใครมายื่นเขาก็ต้องให้ให้ไปศาลก่อนคือหลังจากปีห้าสามต้องไปศาลก่อน
จ้ะ
จนถึงทุกวันนี้ต้องไปศาลก่อนแต่ในวันนี้ที่ที่ทนายปานบอกว่ามายื่นเนี่ย คือยื่นกรณีไม่ต้องไปศาลเพราะว่าเขาวัดเขาเขาวัดทั้งตำบลอยู่แล้วเรารีบมายื่นในทันเวลา
อ๋อ จ้ะ
คนที่บอกว่าถ้าเรา
ไม่เกินพรุ่งนี้เรามาเลย
ถ้าเรา ถ้าเราถ้าเราทำเสร็จไปแล้วคนอื่นจะไปยื่นทีหลังนี่ถ้าถ้ามันหมดเวลา
ยื่นที่ดิน จ้ะ ที่ดินมุกนี่แหละ
คือตอนนี้นี่คือ
เราไปหลายครั้งแล้ว
คืออย่างนี้นะไปถามที่ดินว่าตอนนี้ให้แจ้งวัดทั้งหมดนี่มันหมดเวลาหรือยัง
ค่ะ
ถ้าถ้าไม่ไปตรงนั้นเดี๋ยว ว่างๆผมก็จะไปหาใน Google ก็ได้ว่าเขาหมดระยะเวลาหรือยัง
จ้ะ
แต่ถ้าปีปีที่แล้วกับปีต้นปีนี่เขาจะแจ้งไปทั้งหมดเลยผมก็
จ้ะ
ออกคลิปอยู่ผมก็บอกว่าพี่น้องที่มีพื้นที่เนี่ยให้ไปแจ้ง
จ้ะ อ๋อ
ให้ไปแจ้งครับว่าทำไมผมพูดว่าพื้นที่เพราะว่าพื้นที่มันต่างกันคนที่อยู่ในป่าสงวนเนี่ยถ้าเป็นที่ว่างไม่ต้องไปแจ้งเพราะเขาไม่วัดให้อยู่แล้ว
อืม
แต่ของเรานี่ในป่าสงวนแต่เราเป็นสคหนึ่งไงเราเราก็ไปแจ้ง
จ้ะแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งสคหนึ่งของเรามันก็ประทับตาว่าไม่น่าเชื่อถือนะทนาย
ไอ้เรื่องของนั้นมันก็พูดไปเท่านั้นแหละมันไม่เกี่ยวกันหรอกไม่น่าเชื่อถือก็เรื่องของมันดิ
จ้ะ
เออมันไม่น่าเชื่อถือแต่เราเรามาอย่างนี้เอง ถ้าทำแบบนั้นไม่ได้เราก็มาร้องศาลศาลจะสอบให้
อื
นะก็จะสอบพยานให้ว่าไอ้ไอ้ประทับตามไม่น่าเชื่อถือนี่มันคืออะไร
ม จ้ะ
พอศาลตัดสินว่าน่าเชื่อถือมันก็จะลบคำนั้นออกไปเลย
อ๋อ
มัน มันจะวัดรวมกันแบบนี้ไม่ได้ถ้าถ้าเป็นอย่างนั้น
ค่ะตอนนั้น ก็ไปทำอย่างนี้แหละเขาเขาบอกว่าสคหนึ่งพวกคุณน่ะโละไปแล้วเพราะนี่มันมีคำว่าไม่น่าเชื่อถือมันพิมพ์อยู่ในข้างบนมันเลย
เพราะนั้นมันโกงเราอืม
ค่ะคิดว่า อย่างนั้นแหละ
ก็ ความจริงเนาะเราก็ไม่ได้อยู่ใกล้กันเนาะถ้าอยู่ใกล้กันจะพาฟ้องอยู่ใครมัน
จ้ะ อ่า
ใครมันปั๊มใจว่าไม่น่าเชื่อถือเราฟ้องมันเลย
อ๋อ
เพราะมันทำลายสิทธิของเรา
ใช่เพราะว่าอันที่ไม่น่าเชื่อถือเนี่ยมันมาทีหลังเนาะมันอาจจะใช่
อ่า มันต้องมาทีหลังสิเออไม่น่าเชื่อถือเพราะอะไร
ค่ะ ปีเก้าแปดพวกเราทำน่ะ
แล้วแล้วคุณทำไมอ่ะไปตัดสินได้ว่ามันไม่น่าเชื่อถือคุณสอบอะไร
อื
ใช่ไหมเราก็สามารถฟ้อง
มจ้ะ
ฟ้องถ้าเป็นคำสั่งทางเขาเรียกว่าคำสั่งของเอ่อเจ้าพนักงานเนี่ยเป็นคำสั่งทางปกครองแล้วก็ฟ้องศาลปกครองให้ยกเลิกคำสั่งนี้ถ้าเป็นคำสั่งนะ
อ๋อ จ้า
มันคือยังไงที่ดินเรามันต้องเอาได้อยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราน่ะ
อ๋อ
กลัวเนาะเราส่วนมากเราจะกลัว
ใช่
เราจะกลัวแล้วก็ฟังคำข้างบ้านเราก็
จ้า ไม่ได้ดูเลย
คือตามเขาอ่ะมีแต่ตามเขาอย่างเดียว
อ๋อ จ้า
ต้องเป็นต้องเป็นที่ตัวเราสิ
อ๋อจ้า
เนี่ย ยกตัวอย่างก็เหมือนกันกับทำ YouTube นี่แหละใช่ไหมถ้าไปพูดให้ขนาด
จ้า
พี่น้องตัวเองลูกตัวเองแท้ๆว่ามาทำ YouTube นะลูกนะมันสบายกว่า <laughs> มันก็ว่าไม่ผมจะไปทำงาน อันนี้เห็นไหมมันก็
ค่ะ
เหมือนกันน่ะที่ดินก็เหมือนกันยิ่งบางครั้งคนที่พูดเนี่ย มันไม่มีที่ดิน
จ้า
มันไม่มีมันก็พูดกลัวคนอื่นได้มันก็บอกว่าโอ้ยอย่าไปทำเลยไม่ได้หรอก
จ้า จ้า
<laughs> เห็นไหมเราก็ไปเชื่อมันอีก
จ้า
เราต้องอยู่ที่เหตุผลสิเราอย่าไปเชื่อเขา
อีก ใช่อีกอย่างหนึ่งพวกเจ้าหน้าที่ป่าไม้ก็
เขาเขามีหน้าที่รักษาป่าเพื่ออะไรเขาไม่ได้มีหน้าที่ออกโฉนดให้เรา
ใช่ เออใช่
เออยังไงเขาก็ไม่ได้พูดเข้าข้างเราหรอกเออเขาดีเขาเขาไม่บอกว่าเผาทิ้งไปเลย
จ้า เขาเขาก็กลัวเราจะมาดิกลัวเราจะมาทำอีกด้วย
เขาก็กลัวเรามาทำแหละมันเขาปกครองพื้นที่อยู่ไง
อ๋อจ้ะ ใช่จ้ะ
กินได้
ขอบคุณทุกท่านนะคะขอโทษที่ไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะคะตอนนี้คุยกับท่านทนายเรื่องที่ดินสคหนึ่งนะคะ
คุณท่านทนายมากเนาะ
ย่าหนิงก็จะไปไม่เกินพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้
ทนายกินข้าวยังคะนี่
เขามาสอบถามครับเพราะว่า
แน่นอน พรุ่งนี้ไปกับ
เอ่อถ้า
ชวนเพื่อนไปเลย
ทนายปานนี่เขาเป็นห่วงอยู่
ท่านทนายกินข้าวยังคะ
ค่ะ
กินข้าวยังคะ
เพราะว่าหนึ่ง
กินมาแล้วกินมาแล้ว
เรานี่ลำบากมากเลยท่านทนายอยู่ในที่ดินทำอะไรก็ยากเม็ดอีกอย่างหนึ่งเวลาเราทำมาหากินเราต้องได้ไปถ่ายพิกัดแต่ละปีแต่ละปีถ่ายพิกัดทุกครั้ง
จับจี
เราจะไปลง
พีเอสทุกปีเนาะ
เอ่อจับ จี พี เอส ทุกปีแล้วเราจะไปลงอ่าอย่างไปลงการยางหรือไปลงอะไรนี่ก็จับจี
จับไปอีก
พี เอส ไป
ถึงจะจับก็จับทุกปีอยู่ดี
เอ่อเราจะปลูกยางแล้วก็จับอยู่อย่างนั้น
เขาเขาจับอยู่แล้วนะในพื้นพื้นที่อื่นก็ได้จับ
ส่งให้เขาอยู่ ใช่ค่ะ
คือ จี พี เอส นี่เขาต้องรู้ว่าพื้นที่เราอยู่ตรงไหน
ใช่
มันมันจะไม่เกี่ยวกับเอกสารเราว่าเป็นเอกสารอย่างไรหรือไม่เพราะว่าการยางนี่เราครอบครองพื้นที่ เขาก็ทำให้เราแต่การจับ จี พี เอส เพื่อจะได้รู้ว่ามันอยู่บริเวณไหน ครับ
แล้วก็
ลุงจิมรูปหล่อ
แล้วก็ทำอ่าอะไรอะไรมันก็ขึ้นอยู่กับมันได้ทำทุกครั้งไม่ใช่ว่า
มันเขาเขาทำอยู่
เดี๋ยวก็อบรมป่าไม้เดี๋ยวเขาก็อบรมไอ้นู่นไอ้นี่เพราะว่าเราเนี่ยคือเหมือนลูกเมียน้อย
เออ อยู่ในเขตพื้นด่านเออ
<laughs> เหมือนลูกเมียน้อยคนที่เป็นไอ้อยู่ที่ดินโฉนดอยู่ที่ดินอ่ะ
ไปทำครับเพราะว่า
สงวนน่ะ
อะไรคะ
ลำบากทุกอย่าง
กำลังคุยเรื่องสคหนึ่ง
สคหนึ่งไปไหมพอลี่พรุ่งนี้ไปไหม
สหนึ่ง คุณพลี่เขา
หนูไปเรียบร้อย
เขาไปเรียบร้อย
ไปเรียบร้อยแล้วไป
ดำเนินการ
แล้ว
ยื่นแล้วเหรอแล้วเป็นไงเขารับ
แล้วค่ะ ก็เดี๋ยว เพราะว่าของหนูนี่จะจะประมาณว่าเอ่อ ดำเนินเรื่องกับศาลเนาะกับไอ้
คือคือของคุณของคุณบอลลี่นี่เขาทำ
ทำส่วนตัว
ส่วนตัว
ค่ะ
คือที่สคหนึ่งนี่การออกโฉนดมันจะมีสองอย่างให้เลือก
อ๋อ
ค่ะ
อย่างหนึ่งก็คือวัดเฉพาะรายเขาเรียกวัดเฉพาะรายเนาะ
อืม
ก็เดี๋ยวนี้วัดเฉพาะรายหลังจากปีห้าสามมาแล้วเราต้องไปขึ้นศาลก่อน
อืม
ให้ศาลไต่สวนเรียบร้อยก่อน
ก็เราบอก
ที่ดินถึงจะทำให้เราได้
อืม
แต่แต่เดี๋ยวนี้บังเอิญว่าปีนี้สองปีนี้ท่านประยุทธ์ประกาศว่าจะวัดที่ดินที่มีการครอบครองทั้งหมดให้เป็นโฉนด
อ๋
อืม
อ่า
อ
เรารวมตัวกันได้
พวกเราก็เลยเข้าช่องนี้มันจะไม่ได้เสียเงินมาก
เดี๋ยวจะไปต่อว่าไอ้คนดูข่าวทำไมไม่บอกให้เรามั่ง
อ่า โอ้ยความจริงเขาก็
อ่ามันมีมีมีเอกสารที่ทางอ่ะทีมธรรมรังสีอ่ะ
เราไม่รู้เรื่องรู้ราว
เอาที่แจกไปกับ
อ่า ที่แจก
เออ
YouTube นะ
ไปน่ะมันเป็นแนวทางในการใน
นั่นแหละยังไม่ได้อยู่กับผู้ใหญ่นิ่มยังไม่ถ่ายเอาเลย
ใช่ใช่มันเป็นแนวทางในการที่เราทำกับเอ่อรัฐบาลอ่ะเนาะ
รัฐบาลใช่
เออ
เรา
เออแบบเรา
เออ
เราต้อง
ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเยอะตรงนั้นแต่ว่า
อืม
อืม
มันจะเสียเวลานิดนึง
เสียเวลาก็ไม่เป็นไรมันไม่ได้เกี่ยวกับเราเนาะเออเราก็นอนอยู่บ้านอยู่แล้วอ่า
เพราะว่า เพราะว่าใช่มันเออมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับเรา
อืม
แต่ว่ามันจะต้องใช้ระยะเวลานิดนึงแต่ของหนูอ่ะคือ
มันจะได้ช้าได้เร็วก็ช่างมันอืม
เร่งนิดนึงก็เลยทำเป็นแบบว่า
อ่า ส่วนตัว
ส่วนตัว
อ่าเขาเขาเรียกว่าวัดเฉพาะรายนะ
อื ม
ค่ะ
จ้ะ
แบบนั้นเขาเรียกวัดเฉพาะราย
เดี๋ยวเราไปพรุ่งนี้ชวนชาวบ้านไป
ชวนชวนชาวบ้านไป
อือฮึ
ชวนชาวบ้านไป
เขาไปก็ได้เขาไม่ไปเราก็มานะไม่เกี่ยวกับชาว
ต้องไป
ไม่เออ
บ้านนะ
ประมาณห้าคน
ไม่ไป
เออ
นี่ไป
ไม่มีเพื่อนเราก็ไป
อยู่แล้ว
ไม่มีเพื่อนก็ไป
ก็ได้ไปแจ้ง
เออ
ก็ได้
แจ้งให้รู้ว่าเอ่อที่ตรงมุกดาหารนี้มียังมีที่
ยังยังมีที่จะจะขอแบบนี้อยู่เออ
ที่จะต้องขอแบบนี้
เออ
เพราะว่าอ่าที่ผ่านมาน่ะเราไม่ได้ไปแจ้งไม่ได้ไปทำดำเนินการอะไรทางที่ดินเขาก็เลยไม่รู้ว่ามีแบบ
มีแบบนี้ด้วยไหมเออ
แบบนี้
อื
ค่ะ
ใจที่ดินรู้เลยไม่ได้นะยิ่งในป่าสงวนนี่ยิ่งเขาขี้เกียจขี้
ม
ใช่
เกียจเข้าไปดูนะ
อ๋อใช่
เราต้องแจ้งอยู่แล้วเพราะว่าเจ้าพนักงานก็มีอย่างนั้น
เราเราต้องมีการแจ้ง
จ้า ขอบคุณมากนะคะ
เพราะว่าย่าหนิงก็จะเป็นอ่าตระกูลจะมา
อ๋อคุณแม่อุไรวันขอบคุณค่ะคุณแม่อุไรวัน
ตระกูลเดียวกันจะมีสค
ใช่
อืม
ใช่ตระกูลเดียวกัน
ตระกูลเดียวกันเพราะว่าพ่อเขาก็เป็นพ่อเราสองพี่น้องแต่ลูกคนละพี่ชาย
เป็นลูกพี่ลูกน้องกันกับเอ่อ
อ๋อลูกพี่ลูกน้อง
ใช่ก็เลยแผ่ดินที่ห้วยกระแสนเราน่ะที่นาห้วยกระแสนน่ะก็มีสี่ไร่
ค่ะ ที่ อืม ใช่
ตรงนั้นน่ะ
อืม
ตรงนั้นมันเป็นสวนปาล์มของหนู
เออมีสี่ไร่จากนั้นของเราน่ะก็มีอืมเพราะ
อืม ค่ะ
ก็พยายามไป
นั่นแหละ
ว่าที่ดินแบ่งออกจากกันนี่
ทำเพราะว่า อืม
แบ่งออกจากกันนี่แหละ
ของพ่อ
เพราะว่าเราจะได้รู้เรื่องหลายอย่างนะการไปทำนี่ป้องกันตัวเราด้วยถ้าสมมุติว่าเรามีสคหนึ่งเราก็วัดสคหนึ่งออกเรียบร้อยที่เขาไม่วัดให้เราก็ต้องรีบขอขอคุยกับป่าไม้ขอสทกทีนี้เพราะว่าถ้าเราไม่ไม่มีสสทกป้องกันตัวเรานี่เราจะถูกจับในทีนี้
อ๋อ ค่ะ
อืมค่ะ
อื
เพราะเราเป็นบุกรุกได้ทีนี้
ม
อือฮึ
เนี่ยจะชวนพ่อใหญ่จิมมี่เนี่ยไปอยู่ด้วย
ฮะ
ขอบคุณคุณแม่อุไรวันนะคะ
จะได้โดนจับ
ฮะไปอยู่ไสล่ะ
ไปอยู่หันละกกกอกกกตูม
ขอบคุณคุณแม่อุไรวันค่ะ
กกอกว่าโอ้ย แล้ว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 
ค่ะ
แล้วแล้วเหลือแต่เหลือแต่ถิ่มของน้ำไว้ให้เบิ่งเป็นอนุสรณ์
แล้ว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 
อนุสรณ์เฮ้ยเอามาเหมือนละที่สั่น
เออ แมนเบิดแล้วครับเบิดแล้ว
ขอบคุณคุณแม่อุไรวันนะคะแม่เกือบ
หัว อ่าไป
ห้องน้ำก็เหลืออยู่ยังยังยังดีกว่าชีตปากแปร
จะเข้านอนแล้วพอดีก็มองเห็นย่าหนิงขึ้น
ฮะ
ชีตปากแปรเหลือแต่หัวส้วม
มอพอดี ขอบคุณคุณแม่มากๆค่ะ
เหรอ อีพ่อฟื้นก็หัวแต่หัวสวบอีพ่อฟื้น
จ้าอยู่สามกันนะคะขอบคุณมากนะคะ
ของ ของเอ่อ ของอ่าลุงจิมยังยังเป็นห้องอยู่นะยังเออยังใช้ประโยชน์ได้อยู่
ขอบคุณท่านทนายอุทัยด้วยค่ะ ถ้าไม่งั้นเราโอ้ยทนายอุทัยเอ้ยอั้นตู้คงจะนานที่จะเป็นคนชี้แจง
เพิ่นเล่าเรื่องอะไรนี่ผมยังไม่เข้าใจเลย
ถ่ายตั้งนานเนี่ยยังไม่เข้าใจ
ไม่มันมี มันมีแต่เสียงย่าหนิงไง
<laughs> มีแต่หลับ
อ้าวท่านทนายว่าไงนะ
ทำไม ก็คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ
เอออ่ะ ท่านทนายว่าไงนะ
ถามเลย
ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะคะ
บอเมนผมยังบอกครบ
ขอบคุณค่ะ ช่องป้าคำใสกกอก
โอ้ยเนาะ
บ่ได้ค่า
ค่ะ